สวัสดีครับ วันนี้บ่าวถินขึ้นไปถ้ำกกตูมนะครับ เด้อมื้อนี้นะครับเด้อ ไป วันนี้กันไปถ้ำกกตูมกันครับผมนะบ่าวถินพาขึ้นไปเบิ่งถ้ำกกตูมนะครับเด้อ ว่าเป็นแนวใดเนาะ โอเค มีสัมภาระ <laughs> สองกระเป๋าครับผม <laughs> โอเคไปตามนี้ครับ นี่ก็ไป อันนี้ก็ อยู่บนถ้ำกกตูมนี่ก็ มีพระจำพรรษาอยู่ อ่าองค์นึงนะครับเด้อไป ขึ้น มา บาดนีจะพา ขึ้นไปเบิ่งถ้ำนะครับเนาะ ว่าเป็นลักษณะแบบใด มันนี้ก็พลุงพลังเนี่ย มา แต่โอ้ แต่มันมีมองหนึ่งอันทางพูน ผ่านมาแล้ว มันมีเฮือนหลังนึงอยู่ ครับ แต่ก่อนตอนหลวงตาบุญชื่นมาเฮือนหลังสีฟ้าบ่ทันได้สร้างเนาะ อ่าหลังเฮือนหลังสีฟ้ามันจะมีป่าหวายอยู่ อ่าสวนหวายอยู่ครับผมหลวงตาเพิ่งเคยเดินผ่านไปบิณฑบาตทุกมื้อครับผม โอเคครับนี่ก็เอาไปสิไปนะครับเดิน เพิ่นก็โอ้เพิ่นพัก เนี่ยมันก็เดินเลาะ ขนาดมดมดหน้านี่ก็เป็นสวนมันครับ มาสวนมันก็ขึ้นเขาแล้วครับผมเนาะ อันนี้ก็โอ้เบาถิ่นมา มาเสียหญ้าไว้เนาะ โอ้ย นะกายยังหมดแล้วอยู่ครับผม มันมียังเหมือนยังหกอยู่ เมื่ออาทิตย์ก่อนเบาถิ่นก็มาเสียหญ้าไว้ ครับผม เสียได้ด้านเดียวนะด้านนี้ไม่ได้เสีย เสียอยู่ ในทางขึ้นถ้ำ กกตูมนะครับเด้อไปเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ก็ ถ้ำนี้ก็ หลวงตาบุญชื่นท่านก็ เคยมา ธุดงค์ผ่านมาแล้วก็ มาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้คือกันครับผมเนาะ พระสายธุดงค์นี้ เพิ่นสิมาบ่อยนะครับเนาะ แต่นี่ แต่ปีนี้เพิ่นไปเชียงรายเชียงหยางเพิ่นก็ อ่าพอดีเพิ่นบ่ได้ผ่านเนาะ บ่ได้มาแต่เพิ่นก็ ถามถึงตลอด นะ หญ้าเริ่มหกอีกแล้วไหวเลย อืม อืม คือมีห้อยอย่างเนาะ เมื่อยเลยเด้อครับเด้อ เริ่มขึ้นเนินเขาแล้วครับผม โอ้ วันนี้บ่ได้เอาน้ำมาเด้อครับเด้อ ขึ้นทำนี่ บอกว่า มีพระจำพรรษา อืมก็โอเคอยู่ เนาะ มาถึงก็ ทางถึงแค่นี้มั้ง อันนั้นนะ ทำถึงแค่นี้ เนาะ นึกขึ้นไปอีกว่ะ ครับ โอ้ ทางหกเลยนี่ อ๋อหกเลย โอเคแถวนี้เปลี่ยนอยู่ <coughs> ขึ้นเนินแล้วนะครับเด้อ อันนี้ขึ้นแบบ ตรงนี้สิสั้นเลยครับผม สั้นสุดเลยนะ โอ้ สั่นจริงๆเลยครับผม ไหวปะเนาะเนี่ย โอ้ย
มาเป็นการปฏิเสธ ที่จะต้อง
โอเคครับ วิทย์ ให้นะครับ ตอนนี้ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ โอเค อันนี้ มันอยู่ องค์เดียวนะครับเด้อ ถึงนะ ถึงนะครับ ห้องน้ำก็มีครับผม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับเด้อ เพิ่นก็ เพิ่นก็ใสอยู่ อันนี้ มีห้องน้ำนะครับเนาะ เพิ่นก็กวาด ทำความสะอาด อันนี้ก็ห้องน้ำของอาจารย์ เพิ่นนะครับเนาะ อ่าก็ ใส่ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำบางทีก็กลัวกลัวตอนกลางคืนนะครับเนาะ กลางคืนบอกว่ามัน มีไฟมีอย่างบ่ เนาะ ครับผม ก็ อันนี้ก็ บริเวณ ถ้ำกกตูมนะครับเด้อ อันนี้ นี่ต้นดอกมงดอกไม้ ต้นมะละกอครับผม ยังอยู่ นะครับ อันนี้ก็ นะครับถ้ำกกตูมครับเนาะ จะมี ต้นมะม่วงน้ำเนาะ เออปลูก ต้นน้อยนา มีก่อนไม้ ปากกระแปนนะครับเนาะ อันนี้ก็ หญ้านี่บอกแม่นหญ้าด้วยครับ ทำไมถึงปล่อยรกแท้ ไม่ใช่นะครับเด้ออันนี้เป็นต้นฟ้าทะลายโจรเนาะ อาจารย์เพิ่งก็เก็บไว้เป็นยานะครับเนาะ เป็นยูกยา อันนี้เป็นถ้ำกกตูมนะครับเนาะ อันนี้ก็ มีพระ สมเด็จอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ พระสมเด็จอยู่ข้างหน้า ครับผม อันนี้ครับผม ครับ อาจารย์พระเคยพูดแล้วครับปฏิบัติธรรมอยู่ตรงพูดแล้วครับผมเนาะ อ่า ครับจะ ขึ้นมาประมาณนี้ครับเนาะ อันนี้ก็เป็นนี่แต่บ่มีทางน้ำด้วยครับเด้อ ก็จะไม่มีทางน้ำ มีตุ่มอยู่ ใบหนึ่งเนาะโอ่งอยู่ใบหนึ่งครับผมเนาะ อันนี้ก็ปากถ้ำประมาณนี้ครับผม นะ ก็มีพระ แกะสลักนะครับเนาะ ครับก็มี ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนนี้ก็ น่าจะเป็นตู้ตู้บริจาคให้ นะก็เก็บไว้ให้ ผมนี่ขวดน้ำเนาะมีน้ำมีเป็นแพ็คน้ำครับผมอันนี้ก็ ครับผม ฮ้อนอากาศร้อน อันนี้ก็เป็นถ้ำ กกตูมนะครับเด้อนี่ อันนี้ครับเด้อเป็นพระแกะสลักด้วยไม้นะครับเนาะ แกะสลักโดยพระ อาจารย์กิติศักดิ์นะครับ วาระ ไม่หยังจระจรันธรรมโม สร้างเมื่อสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่แกะสลักไว้นะครับเด้อ ครับผม ครับอันนี้ก็ ทำของกกตูมครับผมเนาะ อืม ตัวนี้ก็เข้าไปนี่เนาะ เข้าไปนี่ก็ จะมีโพแล้วเป็นโพรงเข้าไปข้างในครับผมเนาะ อันนี้ก็ตัวนี้บ่ถึงกับย่านนะห้างต่อห้างแตนนะครับเนาะ ห้างต่อห้างแตน ห้างนั้นน่าสิห้างไปแล้วเนาะ อ่าสิเฮ็ดใหม่ครับผม อันนี้ก็ อ๋อเป็นพระ สมเด็จนะครับเนาะ สมเด็จ สร้างไว้อยู่ข้างหน้าครับผมแล้วก็มีดอกบัวนำนะครับอันนี้ปั้นด้วยปูนนะครับเด้อ อ่าถ้ำนี้หลวงตาบุญชื่นท่านเคยมาปฏิบัติธรรมเนาะเพิ่นมาเคย ผ่านมา ปักกฎปฏิบัติธรรมครับผมเนาะหน้าผาก็สูงในสมัยครับผม ประมาณนี้ครับผมเนาะมีต้นไม้ต้นนึง ลาย อันนี้ก็น่าจะต้มน้ำมันน้ำร้อนนะครับเนาะ มีฟืนมีหยังนะครับเนาะ ก็ไว้ครับผมนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เพิ่นก็ เสียนุรักษ์ ไว้ครับ มะฮุ่งกล้วยนะครับมะฮุ่งก็ยังเหลือครับ มะฮุ่งก็หลายอยู่ครับ มีมะฮุ่ง มีกล้วยนำ ครับก็ นี่แหละครับเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้ มีต้นตะกบน้ำครับ มีหน้าผามีอย่าง อ๋อ ต้นมะฮุ่งก็สุกก็หลายหน่วยนะครับเด้อ โอ้ยกล้วยนี่กันเนาะอันนี้กล้วย กล้วยมือลิงนี่ <laughs> หน่วยน้อยๆนะครับเนาะ กล้วยมือลิง ครับผม